สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวลำโพงเพียวๆกันครับไม่ใช่ลำโพงบลูทูธนะ ของเพิ่งได้มาเลยครับ สั่งจากใน Shopee มาที่ผมบอกว่าเป็นลำโพงราคาหลักสิบอะ <laughs> หลักสิบก็คือราคาแม่ง ขายเป็นแบบว่าขายทิ้งอะ ราคาไม่ถึงร้อยครับ ตัวละ80 บาทบ้างเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นี่80 บาท85 บาทนะครับตัวนี้ ได้2ตัวเลยนะ อย่างเงี้ยก็ตกตัวละ40 บาทเองตัวนี้นะ พวกนี้จะเป็นลำโพงทีวีครับยี่ห้อมันจะไม่ค่อยมียี่ห้อ เนี่ย ผมได้มาเต็มเลยเนี่ยลำโพงทีวีแน่นอน นี่ ไม่ใช่ทีวีมันบอกเป็น VT เว้ย8 โอห์ม10 วัตต์นะครับตัวนี้แต่ว่ามันจะเป็นลำโพงผู้ค้างสต็อกนะตั้งแต่ปี2017แล้วก็เกือบ10 ปีแล้วแต่ดูสภาพมันก็ยังใช้ได้อยู่นะ นี่ ตัวนี้ก็คู่ละ75 บาทเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดู เดี๋ยวหาลิงก์ให้ดูครับ เดี๋ยวให้ดูว่าวันนี้ผมได้อะไรบ้างจริงๆผมได้มาเยอะเลยนี่ <laughs> มันแพ็คมันเป็นแบบว่าน่าจะว่างจัดน่ะ เนี่ย ว่างเกินแพ็คมาให้ผมดีมากเลยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูอีกนะอันนี้เป็นตัวที่ผมแกะแล้วบางส่วนผมก็แกะแล้วบางส่วนก็ยังไม่ได้แกะ จะให้ดูตัวนี้ก่อน ก็ นี่85 บาทเห็นไหม85 บาทเองนะ full range คู่ขายไปแล้ว56 ชิ้นผมไม่แน่ใจนะว่าสต็อกยังมีอยู่อีกเยอะหรือเปล่านะ เนี่ย ถ้าคุณสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดเลย เอาชิบหายแล้วสินค้าจะหมดแล้วว่ะ สินค้าเหลือชิ้นเดียว <laughs> พวกคุณรีบๆกันหน่อยแล้วกันนี่เหลือชิ้นเดียวเอง85 บาท นี่ครับ ตอนนี้ไอ้ตัวนี้เหลือชิ้นเดียวแล้วนะผมได้ มาคู่หนึ่งอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีตัวอื่นมาแนะนำอีกผมได้มา2คู่เลยเนี่ย ผมสั่งมาเลย85 บาท2คู่เดี๋ยวว่าจะมาต่อผมกะจะเอามาลั่นเป็นแบบนี้ ผมว่าจะต่อ4ตัวเลยเอาแบบให้บ้าพลังไปเลยครับ เนี่ย อาจจะต่อ4ตัวอย่างนี้นะ เนี่ย อัดไปเลย4ดอกดึบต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 ึบอย่างนี้วางเรียงกันไปเลยครับ นี่นะ ตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราผ่านตัวนี้กันไปก่อนแล้วนี่ผมซื้อมาอีกตัวหนึ่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมให้ดู อีกตัวหนึ่งผมได้มา45 บาท นี่ อันนี้น่าจะเป็นลำโพงเหมือนเป็นของ MacBook อะของ Mac อะไรวะของ iMac อะ เป็นลำโพง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเก่าเกินไปแล้วเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้45 บาทนะ นี่ของจริงมาถึงแล้ว ผมลองซื้อมาเฉยๆมันเหมือนเป็นลำโพงของจอ Mac อะพวกคุณเคยเห็นจอ Mac จอใหญ่ๆมั้ย เนี่ย เป็นของจอ Mac นะครับลำโพงแต่ว่ามันขาดแล้วอะเนี่ย เขาก็ส่งมาให้ผมเนี่ย ไม่ค่อยดีเลยมันมีเสียงแหลมด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นซับ แต่ว่ามันน่าจะเก็บไว้เก่าเกินอ่ะจนมันขาดแล้ว เนี่ย45 บาท เปื่อยแล้วครับ เหมือนลำโพงของพวก JBL เลย แต่ยี่ห้อมันเลย มันก็ไม่มียี่ห้อไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ย มันเป็นตู้เล็กๆเงี้ยแล้วก็มีแหลมอันหนึ่งซื้อมาเสียงแหลมก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกันมากเนี่ยอันนี้อันละ45 บาทอันนี้ก็ยังดีอยู่นะ ตัวนี้ก็ยังดีแต่ผมมองว่าเดี๋ยวก็ คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอามาทำเสียงกลางเสียงแหลมไปแล้วกัน เนี่ยเผื่อใครสนใจ45 บาทแต่ของไม่แน่ใจว่าเหลือเยอะไหม เดี๋ยวผมลองใส่ตะกร้าไว้ก่อน แล้วก็ลองดูว่ามันจะเหลือเยอะไหม โอ้ยตัวนี้เหลือ4ชิ้นเว้ย ถ้าใครอยากได้ก็รีบกดนะ เนี่ยเหลือ4ชิ้น <laughs> นี่เหลือชิ้นเดียว <laughs> จะหมดแล้ว ของร้านนี้อันนี้คือเป็นร้านในไทยอะเดี๋ยวผมให้ดูร้านต่างประเทศอีกร้านนี้ของขายเยอะครับ ของขายแปลกๆเยอะดิ มันเป็นเหมือนของค้างสต็อกเนี่ยอย่างเงี้ย300 กว่าบาท เนี่ยลำโพงกันน้ำนะ300 กว่าบาทเดี๋ยว ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะลองซื้อมารีวิวดูแล้วกัน ผมเห็นร้านนี้เอาของแปลกๆมาขายเยอะดิ นี่อันนี้ให้ดูแค่ร้านนี้ร้านเดียวนะ มีอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ผมมองว่า200 กว่าบาทแพงไปผมก็เลยไม่เอา อันนี้เห็นไหม อันนี้ถ้าอย่างนี้200 กว่าผมไม่เอานะแพงไปทีนี้ผมจะมี อีกตัวหนึ่งที่จะมานำเสนออันนี้เก็บไว้ก่อนนะอันนี้ร้านในไทย นี่ อันนี้ผมสั่งร้านในไทยไปไง นี่ส่วนนี้เป็นร้านต่างประเทศครับนี่ ตัวนี้ของเพิ่งมาถึงเลย อันนี้จะอยู่ราคา เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อนตัวนี้ผมก็จำไม่ได้ไงซื้อมาอย่างเดียวนะกดอย่างเดียวเลย ตัวนี้ สั่งเป็นคู่ครับ โอ้ตอนผมซื้อราคามันขึ้นแล้วครับ ตอนผมซื้อนี่ผมซื้อมาถูกๆเลยเห็นไหม ผมซื้อมา คู่ละ106 บาทครับเนี่ย คู่ละ106 บาทก็คือเนี่ยอย่างเงี้ย106 บาทได้2อันเลยนะ อันนี้มีดบาดนิ้วนะไม่ต้องสนใจ เนี่ยก็ตกดอกละ50เป็นลำโพงอะไรก็ไม่รู้ครับมี passive ข้างหลังด้วย เนี่ยไม่ต้องไปตีตู้ให้ลำบากเลยนะซื้ออย่างเงี้ยสำเร็จรูปไปเลย เนี่ยไม่รู้มันเป็นดอกของอะไรนะ เพราะว่ามันไม่มียี่ห้ออะไรเลยครับ เนี่ยดอกละ50 บาท แต่ตอนนี้ราคาขึ้นแล้ว เนี่ย ที่ผมซื้อตอนนั้นนะผมบอกให้พวกคุณรีบรีบกดกันนะมันบอกของ Harman ด้วยเห็นไหม Harman OEM 5 เซนติเมตร106 บาทแต่ว่าตอนนี้ราคาขึ้นแล้วครับ ราคาขึ้นเป็น170 บาทแล้วสงสัยเห็นผมไปโพสต์ว่าของดีเขาก็เลยไปซื้อกันเยอะ อันนี้ของในสต็อกยังมีอยู่ไหมเดี๋ยวลองกดโอ้สต็อกเยอะครับไม่ต้องห่วง172 ตัวเอ้ยไม่ใช่ มีเยอะมีเป็น100ตัวเลยมั้ง มีเยอะอยู่ครับนี่ โอเคอันนี้ของตัวนี้ก่อนนะ เผื่อใครสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดดูแล้วให้ดูตัวอื่นอีกคุณดูมันเหมือนมันว่างงานอะ ดูมันแพ็คมาให้ผม เนี่ย <laughs> มันแพ็คมาให้ผมอันนี้ตัวอะไรวะเดี๋ยวดูอ่ะ เนี่ยมันแพ็คมาอย่างนี้เลยนะ ผมก็ต้องมาเสียเวลาแกะอีก มันเหมือนมันว่างอ่ะไม่มีอะไรทำมันก็เลยแพ็คมาให้เล่นหรือว่ามันดีใจที่ผมซื้อของมันก็ไม่รู้นะ อันนี้จะเป็นร้านต่างประเทศนะรอของประมาณ1 อาทิตย์ครับ นี่ ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะเดี๋ยวแกะดูกันมาลุ้นเนี่ย ผมโพสต์ไว้ตั้งนานแล้วนะพวกคุณไม่ซื้อตามผมเองกันอุ้ยมาแล้วลำโพง soundbar อันนี้ได้มากี่บาทวะ อู้ลำโพงทีวีหรือลำโพงอะไรก็ไม่รู้โอ้นี่ของดีครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นกลางแล้วก็เบสด้วยเป็นแบบออกแนว soundbar มีแหลมด้วยนะ มีแหลมด้วยแล้วก็อย่างนี้ท่อลมอยู่ข้างหน้าด้วยข้อดีของท่อลมข้างหน้าก็คือเบสมันจะออกมาข้างหน้าเลยใส่เราเลยตึบตึบตึบเลยอย่างนี้ อันนี้สั่งมาเลยคู่หนึ่ง มันเหมือนกันนะไม่ใช่ได้แยก ไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับอันนี้ มาเป็นคู่อย่างนี้เลย ถ้าใครจะมาทำยาวๆก็น่าจะ ยาวอย่างเงี้ย <laughs> มันมีแหลมคู่เลยนะ ตัวนี้ได้มากี่บาทวะเดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้ เดี๋ยวผมเช็คให้ดู ผมโพสต์ไว้แล้วไม่พวกคุณไม่ตามผมกันก่อนที่ของจะหมดโอ้แต่ตัวนี้แพงอยู่ครับ นี่ ตัวนี้ แพงอยู่นะ161 บาทนี่161 บาทนะครับราคาต่อตัวนะเดี๋ยวดูกัน นี่ ราคาตัวละเอาชิบหายตอนผมซื้อดูมันทำตอนผมซื้อ161 บาท เห็นไหมแต่พอกดไปดูราคาตอนนี้แม่งลดราคาอีก ตอนนี้เหลือ126 บาทนี่ ตอนนี้เหลือ126 บาทนะ เผื่อใครสนใจก็อยากจะซื้อตามก็ซื้อนะ มีใครซื้อมั่งก็ไม่รู้มีแต่ต่างชาติซื้อเว้ย พวกนี้เป็นร้านต่างประเทศนะร้านจีนนี่ เบสคิง ร้านต่างประเทศครับมันมีเยอะเลยเดี๋ยวให้ดูตัวต่อไป มันยังมีอีกเยอะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆแกะนะตัวนี้เท่าไหร่นะ126 บาทเผื่อใครสนใจ เดี๋ยวนี่126 บาท โอเคไป ทีนี้มาดูอีก ผมสั่งอะไรอีกนี่ อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เราก็เฉือนดู แล้วก็เฉือนดูครับ แทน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  มาแล้วผมสั่งทีละคู่นะ นี่ อันนี้แม่เหล็ก นีโอเมียมแม่เหล็กนีโอเมียม ข้างหน้าทำสวยอยู่นะ ข้างหน้าทำสวยว่ะ มีเป็นรูๆด้วย รูๆให้ความรู้สึกแบบขนลุกนิด <laughs> นิดหน่อยนะ นี่ ตัวนี้ มีรุ่นไหมเฮ้ยเดี๋ยวรุ่นตัวนี้ มีรุ่นอยู่นะ เห็นไหมไม่รู้ของอะไรวะ เดี๋ยวลืมให้ดูของไอตัวเมื่อกี้ มี QR code ด้วย แล้วก็ รุ่นมัน SKL เนี่ยมันบอก SKLS แล้วก็มีรหัส 6 โอห์ม 10 วัตต์ครับ ตัวนี้มองเห็นไหม เนี่ย โอเคนะ 6 โอห์ม 10 วัตต์ ตัวนี้แล้วก็มี QR code ด้วย เนาะ น่าจะเป็นพวกลำโพงทีวี แต่ก็ไม่รู้ของทีวี อะไรนะเนี่ย ใครรู้ใครมีความสามารถก็บอกผมหน่อยแล้วกัน เนี่ย เป็นพลาสติก ABS ผมชอบที่มันมีตู้ให้ไง ถ้าลำโพงที่มีตู้อย่างเงี้ยแสดงว่ามันคำนวณปริมาตรมาให้เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยไม่ต้องไปมั่วกัน เนี่ยก็คือมันจะมีดอกที่เป็นเสียง full range ตัวเนี้ย พร้อมกับเบส แล้วก็มีแหลมด้วยไง ผมก็เลยจัดมาเลย อย่างนี้ มีแหลม ส่วนท่อลมไอ้ตัวนี้อยู่ไหนวะ ท่อลมเหรอ นี่ ท่อลมอยู่ด้านข้างครับ เวลาวาง เบสมันก็จะมาช่วยออกช่วงนี้ด้วย ท่อลมอยู่ตรงนี้นะ เนาะ อันนี้ มีใส่อ๋อ มันมาอย่างนี้เลย มันต่อสายมาให้2เส้นนะ ก็คือ full range เส้นหนึ่งและอีกเส้นหนึ่งก็เป็นเสียงแหลม มันเลยต่ออย่างนี้ นี่ มันใส่คาปามาให้เราเรียบร้อยแล้ว ของตัวนี้นะ อันนี้ตัว 6 โอห์ม 10 วัตต์เนาะ ใช่ไหม6 โอห์ม 10 วัตต์นะ ราคาตัวนี้เหรอ เดี๋ยวดูกัน ราคาตัวนี้ผมได้มาอยู่ 106 บาทนะครับ นี่ 106 บาทต่อตัวนะ เดี๋ยวเราแกะเดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่งว่าตอนนี้ราคามันเป็นไง นี่ ถ้าดอกเดียว 90 บาท ถ้าคู่หนึ่ง 172 บาท ถ้าคุณซื้อคู่ก็ 172 บาทนะ ได้คู่หนึ่งเลย ถ้าอันเดียวก็ 90 บาทนะ สนใจก็ไปซื้อกันได้ครับ เดี๋ยวทีนี้เราข้ามไปไอ้ตัวนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรากลับมาดูตัวนี้กันอีกรอบหนึ่งเผื่อมันมีรุ่น มีความต้านทาน มีอะไรบอก อ๋อ มี อยู่ นี่มันเป็นตัวหนังสือ พอมองเห็นอยู่ไหม ของอะไรวะ เนี่ยมันมีตัวหนังสือ จางๆอยู่ครับ นี่พอมองเห็นแล้วมั้ยฮะ เป็นล็อตมันนะ เขียนว่าอะไรวะ 1 EC วะ IEC ใช่ไหมมองเห็นไหม IEC 504 MC 50 6 โอห์ม 6 โอห์ม 12 วัตต์นะครับ ตัวนี้ 6 โอห์ม 12 วัตต์นะ ให้ดูกัน อันนี้น่าจะเป็นปีผลิต 2020 นี่ ปี 20 แล้วก็เดือน 3 วันที่ 17 นี่ ส่วนยี่ห้อเหรอ ไม่มียี่ห้อ ไม่รู้ยี่ห้ออะไร ไม่มีบอกนะครับ ยี่ห้อไม่มี อันนี้ 6 โอห์ม 12 วัตต์นะครับ เหมือนเป็นพวกลำโพงทีวีแหละ 6 โอห์ม 12 วัตต์ ตัวยาวนี่ ถ้ามันเทียบความยาวมันก็น่าจะพอๆกันแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยนี่ยาวกว่านิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป หมดยังว่า ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง นี่ว่ามันว่างจัดจริงๆแหละ มันแพ็คมาให้ผมแบบ กล่องเบอเริ่มอ่ะเนี่ย กล่องเป้งๆอย่างเงี้ยเลยนะ ซื้อของมันไม่กี่บาทแต่มันค่าแพ็คมันแพ็คกันจริงจังมากเลย ตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายละ แค่สายลำโพงก็ดูดีแล้ว <laughs> ของดีไม่ดี ดูสายลำโพง โอเค เอามาแกะดู ตัวนี้ ปั๊บอ๋อลำโพงทรงอะไรวะเนี่ย ลำโพง <laughs> หน้าตาแปลกๆอีกแล้วครับ ตัวนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นลำโพงอะไรลำโพงทีวียิงลงพื้นบอกเสียงยิงลงพื้น ก็ไม่รู้ครับตัวนี้ นี่ ดอกมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ดอกเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยไม่รู้ว่ามันคืออะไร ลำโพงอะไรของมันวะ มันแยกเป็น LR หรือเปล่า เพราะว่า มันเหมือนกันนะครับ ไม่มีซ้ายขวานะตัวนี้ สองตัวนี้เหมือนกันนะ เนี่ย มี serial number มีสกรีนอะไรอยู่ รุ่นมัน มาดูรุ่นกัน ตัวนี้ สเปคของมันครับ 6 โอห์มแล้ว 6 โอห์ม 15 วัตต์ ตัวนี้ 6 โอห์ม 15 วัตต์นะครับ SWYX 5090-3 6 โอห์ม 15 วัตต์ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ เห็นมันแปลกดี ท่อลมอยู่ข้างหลังนะ เนี่ย ท่อลมข้างหลังไม่รู้เสียงจะเป็นยังไงนะ เสียงมันเป็นยังไง ผมชอบที่มันมีตู้อะอย่างที่บอกว่ามันมีตู้ก็เลยสั่งมา ตัวนี้ผมได้มาราคา อยู่ 106 บาทนะครับ นี่ โอ้ผมสั่งมาแพงอยู่ ชุดนี้ผมสั่งมา600 กว่าบาทเลย นี่686 บาท นี่ ราคาอยู่ตัวละ106 บาท รวมคำสั่งซื้อแล้ว จริงๆมัน900 กว่าบาทนะ จริงๆมัน900 กว่าบาท แต่ผมใช้โค้ดส่วนลดแบบบ้าพลังเลย ลดไปอีก172 บาท คือก่อนจะสั่งของ Shopee อ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ส่วนลดไว้ให้นะ พวกคุณไปกดส่วนลดนึงก่อนนะ แล้วค่อยสั่ง มันจะได้ราคานี้ บางคนมาถาม เฮ้ยพี่ทำไมได้ราคาไม่เหมือนกัน คือคุณต้องไปกดส่วนลดก่อน พอกดส่วนลดเสร็จค่อยมาสั่งครับ แล้วคุณก็จะได้ราคาตามนี้ ตอนเนี้ย106 บาทนะตอนผมซื้อตอนนี้ราคา <laughs> ตอนนี้มันเหลือ90 บาทเอ้ห่าเอ้ยหลอกผมซื้อของแพง ดูดิตอนนี้เหลือ90 บาทแล้วนะเนี่ย90 บาทเลยครับ นี่ไอ้นี่เขาบอกประสิทธิภาพดีที่จริงร้านนี้มีของเยอะเลย ผมจะเลือกราคาตัวที่มันต่ำกว่า100อ่ะ เฮ้ยผมอยากได้แอมหลอดมากเลยว่ะ ผมเห็นแอมหลอดแล้วอยากได้ว่ะตัวนี้ เดี๋ยวผมจะหาซื้อแอมหลอดมารีวิวแล้วกันเนาะ เท่มากเลยว่ะ เออว่ะเดี๋ยวต้องจัดแล้วแต่มันราคามัน 1,500 เลยว่ะ ไส้จะแห้งเลยครับ เดี๋ยวผมจะจัดแอมหลอดมาให้พวกคุณดูสักตัวหนึ่งแล้วกันแล้วมาลองกับพวกลำโพงพวกนี้นะ นี่แต่ให้ดู ราคาเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย90 บาท เนี่ยราคาลงละ90 บาท เนี่ยมันมีเยอะดี อย่างนี้ก็เท่ดีนะแต่ว่า ผมเห็นหลักมันราคา200ผมก็ไม่เอาละ200ผมก็ไม่สนละแพงไปผมจะสู้แค่ประมาณ100 บาทครับ อันนี้ก็จริงๆก็พอได้นะเพราะว่ามันมีสองดอกไง ถ้ามี2ดอก ราคาอยู่ที่126 บาทตัวนี้ แต่ว่าอันนี้น่าจะได้ดอกเดียวนะ4 โอห์ม3ตัวเล็กไปไม่เอาหรอกแพง จิ๋วๆอย่างนี้ก็มีนี่เหมือนลำโพงโน้ตบุ๊กเลย ไม่รู้มันเป็นลำโพงอะไรของมัน เนี่ยอ๋อลำโพงของโน้ตบุ๊กจริงๆนั่นแหละ ของอะไรวะหัวเว่ย อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยมันมีเยอะเลยครับ แต่ว่าผมคัดมาแล้ว ผมคัดมาราคาที่มันประมาณ100 บาทอะ จริงๆมันก็วิธีเลือกง่ายๆแล้วก็ลองกดดิเราลองเลือกราคาที่มันถูกๆไว้ แล้วก็ลองไล่ดูเนี่ย90 บาท90 บาทเนี่ย <laughs> ผมซื้อแต่ตัวถูกๆตรงนั้นเลย90 บาทอันนี้ก็90 บาท นี่ อันนี้ก็90 บาท ไอตัวที่ผมสั่งไอตอนแรกอันไหนวะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้75 บาทว่ะคู่หนึ่งใช่ไหม มันมีไอตัวไหนวะที่ผมสั่ง ที่ผมแกะตัวแรกอ๋ออันนี้ ตัวนี้ ที่จริงเนี่ยมันถูกๆเยอะๆเลยนะเยอะแยะเลยนะ90 บาท แต่นี่น่าจะดอกเดียว90 บาท ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้เลย แล้วพวกคุณก็ไปกดสั่งกันนะนี่124 บาทผมว่าอันนี้น่าจะคุ้มสุดแล้ว126 บาทเนี่ย สั่งมาสัก8ตัวนะมาวางเรียงเป็น soundbar โคตรเทพเลย เสียงอะเหรอเสียงเดี๋ยวผมลองในคลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกิน แต่ถ้าใครสนใจผมแนะนำว่าก็ลองเลือกๆดูแล้วกันแต่ก่อนที่มันของจะหมดนะเพราะว่าผมก็เห็นมีขายอยู่แค่ร้านเดียวเอง นี่อันนี้172นี่อันนี้ก็เท่ดิ ไม่รู้ลำโพงอะไรของมัน อันนี้ JBL ครับตัวนี้ JBL แน่นอนเลยเพราะว่าผมมีอยู่ตัวหนึ่ง ผมว่าซื้อมาซ่อมดีกว่ามั้ง ผมมีวงจรมันอยู่เลยนะตัวเนี้ย คือของเดิมของมันขาดอะ แต่ว่ามันแท้ไหม น่าจะแท้แล้วมั้ง ซื้อมาซ่อมดีหรือเปล่าเนาะเนี่ย ตัวนี้ นี่โอ้ยดอกนี้ก็มีหน้าตาแปลกๆว่ะดอก นี่เท่ดีนะ172 บาท โอเคมีเพียบเลย นี่แหลมเหมือนของพวกรถยนต์เลย เนี่ย ไม่รู้แหลมอะไรของมัน เนี่ยแต่ถ้ามันเกินหลักราคา200ผมก็ไม่เอาแล้วผมว่ามันแพงไป เนี่ย มีเยอะแยะเลยครับใครสนใจก็ ไปหาซื้อกันได้นะครับผม มีอะไรอีกป่ะเนี่ยผมชอบลำโพงที่มันเป็นตู้ๆอย่างเงี้ย แต่หลังๆนี่มันดูราคามันแพงแล้วเนาะ ก็เลยเอาไว้ก่อนแล้วกันก็ จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะนี่กับที่ผมได้มาชุดหนึ่ง600ชุดหนึ่งประมาณ200กว่าบาท รวมๆแล้วน่าจะประมาณ800ที่ผมสั่งมากับลำโพงพวกนี้ ก็เปลืองตังค์อยู่เหมือนกันนะ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลองคลิปเสียงให้แล้วกัน ยังไงก็กดติดตามกันไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวเสียงกันอีกรอบหนึ่ง ว่าเสียงจะเป็นประมาณไหน ก็เดี๋ยวจะใช้พวก M502 MT ง่ายง่ายสุดละในการทดสอบ โอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับผม